วิกฤตร้านอาหารไทย สถานการณ์ธุรกิจร้านอาหารตอนนี้ หลายคนคงรู้สึกได้ดีว่ามันแบบเออซบเซาลงไปเยอะครับ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่สวนทาง อาหารจานละห้าร้อยกลับขายได้เออแต่ตอนนี้ข้าวแกงจานสี่สิบบาทกลับเอาตัวไม่รอด เรื่องราวเป็นยังไง มา เดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ซึ่งสถานการณ์ธุรกิจร้านอาหารตอนนี้ หลายคนก็รู้ดีว่ามันแบบเออซบเซาลงไปเยอะ หลายๆเจ้าหลายๆร้าน อืม ใช่จริงๆครับ ยอดขายตก ร้านค้าก็ทยอยปิดตัวกันไปเยอะ แม้แต่ย่านที่เคยคึกคักมากๆ อย่างแถวบรรทัดทอง ตอนนี้ก็ดูเงียบๆไปเหมือนกันนะครับ แถวซอยละลายซับก็โหยล้างซะแล้ว ใช่แล้วครับ คือภาพที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันสะท้อนถึงปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเราเห็น แล้วก็กว้างกว่านั้นอีกเยอะจริงๆด้วยครับ มันกระทบไปหมดเลย ตั้งแต่ร้านเล็กๆ ร้านสตรีทฟู้ดจนถึงร้านค้าในห้างใหญ่ๆ ใช่แล้วครับ มันลุกลามไปถึงร้านหรูๆซะด้วยซ้ำ ร้านระดับมิชลินสตาร์ซะด้วยสิ อย่างเออเชฟตัน ก็ยังออกมาบอกว่าร้านของเขาเนี่ยยอดหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ ใช่แล้วครับ นี่คือเออมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก แล้วเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มันเป็นมุมมองของคุณธนิสรกุลมงคล ซึ่งเขาเป็นนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะครับ เขาได้ชี้แจงภาพรวมได้มาละเอียดแบบยิบเลยแหละ โอ้อย่างนั้นเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่า ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องแบบนี้ ใช่แล้วครับ แล้วใครกันที่กำลังเจอปัญหาที่หนักหน่วงที่สุดณขณะนี้ ซึ่งปัจจัยแรกเลยนะครับที่ทุกคนพูดถึง ก็หนีไม่พ้นไอ้เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับ อืม ถูกต้องแล้วครับ กำลังซื้อของคนมันหดหายไปจริงๆ ผู้คนก็เออระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว แล้วแถมยังมีข่าวพวกนักเทรดหุ้นนักลงทุนนักเศรษฐศาสตร์บอกว่า เตรียมตัวรัดเข็มขัดให้ดีๆ เก็บเงินสำรองเอาไว้ใช้ หก เดือนถึง สิบสอง เดือน ถ้าทุกคนเก็บหมดแล้วใครมันจะมาจับจ่ายใช้สอยวะ ใช่แล้วครับ มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เขาเปรียบเทียบยอดขายเดือนมีนากับเดือนเมษายน แม้กระทั่งช่วงสงกรานต์ดูเหมือนกับว่าคนมาเยอะดูรู้สึกคึกคักมาก โอ้โห มันก็คึกคักจริงๆนะครับ แต่พอดูยอดใช้จ่ายต่อหัวจริงๆเนี่ยสิ เขาใช้จ่ายต่อหัวน้อยลง แต่ยอดรวมเนี่ยก็ยังพอสูสีใกล้เคียงกับเดิม แต่บางที่ก็บอกว่ามันไม่ใกล้เคียงนะครับ มันลดลงไปด้วยซ้ำ โอ้โห มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่า รายรับมันฝืดเคืองอย่างนี้นี่เองครับ แต่รายจ่ายนี่สิครับ สวนทางกันเลยครับ ต้นทุนวัตถุดิบ ก็คือตอนนี้แม่งพุ่งขึ้นเรียกว่าหลายเท่าตัว น้ำมันพืช เนื้อหมู ไข่ไก่ แพงขึ้นโอ้โห หลายเท่าตัวเลย ใช่แล้วครับ แล้วนี่ยังไม่รวมถึงพวกค่าเช่า ค่าบริหารจัดการอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ลดลงตามไปเหมือนกับยอดขายนะครับ ยอดค่าใช้จ่ายเนี่ยแม่งคงที่หรือว่ามีแต่เพิ่มขึ้น โอ้ ใช่ ขณะที่ มาตรการช่วยเหลือ ถ้าไม่ช่วยอย่างน้อยก็ควบคุมราคาวัตถุดิบจากฝั่งภาครัฐบาล ก็เออ ยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันอยู่ตอนนี้พวกรัฐบาลเนี่ย ดังนั้นผู้ประกอบการเขาก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่า เออ ต้องแบกภาระหนักอยู่คนเดียว ใช่แล้วครับ พอต้นทุนมันบีบ แล้วยังต้องมาเจอการแข่งขันที่สูงมากๆอีก เพราะว่าทุกคนก็ตกงานมั่งอะไรมั่ง ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร เอาวะ ขายอาหารนี่ก็แล้วกัน ก็เลยแข่งขันกันดุเดือดขึ้น ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องขบคิดกันอย่างหนักณเวลานี้ คือว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ย มันดูเหมือนกับว่า ใครคิดจะทำตอนไหนก็ทำได้เลย ขอให้พอมีเงินทุน อืม หลายคนอาจจะมองว่า เออ มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วเว้ย มันก็เลยมีคนใหม่ๆกระโดดเข้ามาในตลาดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ใช่แล้วครับ มันก็เลยเกิดสภาวะที่เรียกว่า Red Ocean ก็พูดง่ายๆก็คือการแข่งขันที่ดุเดือดเรียกว่าเลือดสาดกันเลย แข่งขันแรงมากขนาดนี้ ใช่แล้วครับ บางร้านเนี่ยที่เรียกว่าเก่งการตลาดแบบออนไลน์ ทำโซเชียลเก่งๆ ถ้าเก่งขนาดนี้แบบนี้ก็เรียกว่าได้เปรียบร้านอื่นๆที่ถึงจะทำอร่อยกว่า แต่ไม่ค่อยถนัดด้านแบบนี้ เพราะฉะนั้น รสชาติที่อร่อยกว่า แต่มันสู้การตลาดแบบสมัยใหม่ แบบนี้ไม่ได้ก็เรียกว่าเลือดอาบกันไปก่อนเลย ถูกต้องเลยครับ ถ้าเกิดการแข่งขันที่สูงๆแบบนี้ ใครไม่ถนัดการตลาดสมัยใหม่ก็แย่หน่อย แถมก็ยังมาเจอพวกนักท่องเที่ยวที่ลดลงไปอีกอย่างนี้ก็โอ้โหกุ้มใจกันเลย ช่วงนี้หลายคนก็รู้สึกเสียดายพวกกลุ่มทัวร์จีน ถึงยังระแวงจีนเทาอยู่ก็เถอะ เพราะว่าทัวร์จีนเนี่ยเคยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ ตลาดอันนี้ก็หายไปแบบแวบเลยนะครับ เขาไปเที่ยวนู่น ญี่ปุ่น เกาหลี โอ้ ใช่แล้วครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่าตอนนี้ยังมีนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าฟิตครับ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวเอง กลุ่มนี้มีกำลังซื้อสูงนะครับ อืม ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ Free Independent Travel นั่นเอง ใช่ครับ แต่ว่าร้านค้าก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องเก่งออนไลน์มากขึ้น เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ให้ได้นะครับ เพราะคนพวกนี้เขาจะหาข้อมูลเองเลือกเอง ไม่ได้มาเหมือนพวกทัวร์เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญในการบริการให้มากขึ้น แล้วหาบเร่แผงลอยจะทำยังไง โอ้ กลุ่มไมโคร ใช่แล้วครับ กลุ่มไมโครเนี่ยนะครับ สำคัญอีกเหมือนกัน เขาจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ราย <coughs> แต่ขณะนี้เรียกว่าคงจะหายไปแล้วเนี่ยประมาณแสนกว่าราย โอ้โหครับ ถ้าธุรกิจที่มันเหมือนเออเป็นเส้นเลือดสุดท้ายของเขา ต้องปิดไปเนี่ย มันน่ากังวลกังวลใจมากๆเลย ว่ามันจะเกิดการกระทบกับวิถีชีวิตของเขาอย่างหนักเลยครับ ส่วนร้านที่ยังเปิดอยู่ได้เนี่ย ก็ไม่ใช่จะอยู่แบบสบายๆนะครับ ใช่แล้วครับ มันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า เอ่อ หวานอมขมกลืน คือต้องรัดเข็มขัดกันแบบสุดๆ ต้องหาวิธีลดต้นทุนวัตถุดิบทุกทาง อาจจะต้องหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ หรือไม่บางทีก็เออ ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยงาน เช่น เอามาควบคุม portion size ให้มันเป๊ะขึ้น แล้วก็ลดของเสียลง โอ้ ควบคุมขนาดเสิร์ฟ ใช่แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมของคนที่มากินเนี่ยก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงรู้ไหมครับ เออ คือสั่งน้อยลง ใช่แล้วครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย บาท อัตราเท่านี้แทบไม่ได้ขยับมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วครับ ทั้งๆที่เงินเฟ้อไปเยอะมากขึ้นขนาดไหนแล้วนะ มันยังอัตราเท่าเดิมคิดเอาแล้วกัน จริงครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนที่เข้าร้านอาหารเนี่ยไม่ค่อยมีใครสั่งออเดิร์ฟแล้ว ของหวาน เครื่องดื่มพิเศษ อะไรประมาณแบบเนี้ยก็แทบจะไม่มีคนสั่งแล้วครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนั้น เมื่อก่อนนั้น โอ้โห พวกออเดิร์ฟพวกนี้สบายใจกันเลย นั่นก็แปลว่า แม้แต่ร้านที่ดูเหมือนจะยังขายดีอยู่ แม่งก็เหนื่อยมากขึ้นเลยครับ ใช่แล้วครับ เหนื่อยขึ้นมากเลย ต้องทุ่มเททั้งเรื่องการตลาด โปรโมชั่น สร้างตัวตนทางออนไลน์ เข้าร่วมกิจกรรม นู่นนี่นั่นสารพัด เพื่อจะได้มีการประคองยอดขายเอาไว้ให้ได้ ใช่แล้วครับ คนที่จะรอดในยุคนี้ได้เนี่ย มันต้องปรับตัวเก่งมากๆครับ หัวใจสำคัญก็คือ บริหารต้นทุนให้ดี อย่างที่กล่าวมาแล้วขั้นต้นครับ ใช่แล้วครับ แล้วอีกขาหนึ่งเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องสร้างตัวตนในโลกออนออนไลน์ให้ได้แบบแข็งแกร่งอย่างลุงศักดิ์นี่แหละครับ <laughs> อืม เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเยอะแยะนะครับ บางร้านเนี่ย เป็นร้านที่แบบอยู่ลับๆอยู่ในซอย แต่พวก Delivery เนี่ยแม่งวิ่งเข้าออกให้ฝักใฝ่กันเลย เออว่ะ ใช่เหมือนกัน หรืออย่างร้านมิตรข้าวมันไก่ที่โด่งดังมากๆ จากข่าวในโซเชียล ทั้งๆที่ร้านไม่ได้อยู่ในทำเลที่ดีอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีที่จอดรถสะดวกอะไรเลยซะด้วยซ้ำ โอ้ แบบนี้ประสบการณ์ต่างๆมันก็มีส่วนช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างพวกรายใหญ่ที่เขาอยู่ในวงการมานานๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะเข้าใจเรียนรู้วงจรธุรกิจ อย่างที่รู้ว่า เอ่อ ช่วง low season เนี่ย มันจะอยู่ช่วงไหน ก็ประมาณพฤษภาถึงกันยานี่แหละครับ ฝนตก โรงเรียนเปิด ยอดขายมันจะซาลง เออ โรงเรียนเปิด อ๋อ เรียกว่าเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกก่อน ใช่แล้วครับ มันต้องมีการเตรียมตัว เขาก็ต้องเตรียมรับมือมีการเก็บเงินสดเอาไว้ เรียกว่าสำรองกันเอาไว้ให้มากขึ้น แล้วตอนนี้คงสำรองอีกเป็นเท่าตัว ซึ่งการเก็บเงินสำรองเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่สำคัญได้เรียนรู้มาจากช่วงโควิดนั่นเอง โอ้ เออ ใช่แล้วใช่แล้ว ซึ่งตรงนี้มันจะแตกต่างกับรายใหม่ๆที่กระโดดเข้ามาใน Red Ocean นี้ พวกเจ้าใหม่ๆเนี่ย คงจะจับจังหวะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ แต่ก็ว่านะครับ ท่ามกลางความท้าทายแบบนี้ มันก็มีเทรนด์ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน คือการยกระดับอาหารแบบธรรมดาธรรมดา ให้แม่งพรีเมียมขึ้นไปเลย โอ้ <laughs> อย่างเช่นอะไรรู้เปล่า อย่างข้าวมันไก่ หรือพวกก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย บางร้านเนี่ยเขากล้าตั้งราคาแพงๆแม่งไปเลย เอาแบบชามละห้าร้อยบาทเลยก็ได้ โอ้โห คนเขากำลังรัดเข็มขัดอยู่ แล้วมึงมาไม้ไหนวะขายแพงขนาดนี้ ซึ่งไอ้คนจนไม่มีแม่งก็ไม่มีนะเว้ย แต่ไอ้คนที่พอมีเนี่ย แม่งก็สึกยอมจ่ายอีก มันจะท้อนว่าตลาดมันยังมีช่องว่างอยู่นั่นเอง เขาเรียกว่าช่องว่างยังมีอยู่เสมอ สำหรับสินค้าที่มันกล้าแตกต่างแล้วก็มีคุณภาพจริงๆ โอ้โห แบบนี้สรุปแล้ว วิกฤตครั้งนี้มันเกิดจากหลายปัจจัยมารวมกันเลยทีเดียว เพราะว่าเรียกว่าเป็นพิษสะสมจากโควิด แล้วมาเจอไอ้ไอ้เจ้าทรัมป์ ไอ้ไอ้ภาษีทรัมป์นี่แม่งพากูวุ่นวายทั้งโลก เรียกว่าทั้งเศรษฐกิจ ทั้งต้นทุนสูง การแข่งขันรุนแรง แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ใช่แล้วครับ กลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ ผู้ประกอบการรายย่อยนี่แหละครับ พวกที่หาเช้ากินค่ำอย่างเราๆนี่แหละ ใช่แล้วครับ แล้วเรื่องที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เขาเรียกร้องก็คือ การสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่แจกเงิน เออ ใช่ ซึ่งก็เออ แม่งยังไม่ค่อยได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรเลย โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับช่วงโควิด อ่า พอพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ย หลายๆคนก็นึกถึงอันนี้แน่เลย ก็คือโครงการคนละครึ่ง อันนี้ไม่ได้หมายถึงคิดถึงลุงตู่นะเว้ย แต่คิดถึงโครงการที่มันกระตุ้นแบบได้ผล เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแบบฐานรากแบบตรงจุด เออ เรียกว่าแม่งตรงกว่าไอ้เงินดิจิตอลดิจิมอนดิจิมอนอะไรพวกนี้อีก โอ้ เพราะว่ามันจูงใจให้คนออกมาใช้จ่ายกันจริงๆ ใช่แล้วครับ แล้วเม็ดเงินมันก็ถึงร้านค้ารายย่อยโดยตรง ใช่แล้วครับ เออ แม่งก็น่าคิดเหมือนกันว่ะ ในวันที่ธุรกิจร้านอาหารร้านค้าที่ทุกคนต่างบอกว่า มันเหมือนจะเกือบจะเป็นอาชีพสุดท้ายของหลายๆคนแล้วณขณะนี้ พวกเรากำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่แบบนี้ และถ้ากำแพงอันนี้มันพังลงมาจริงๆแล้วแล้วก็ คนจำนวนมากที่เขาพึ่งพิง ธุรกิจแบบนี้อยู่ ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆแล้วก็ โอ้ย ผลกระทบลูกโซ่ที่จะตามมา ทั้งปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่สูงอยู่แล้ว ทั้งปัญหาคุณภาพชีวิตโดยรวม มันจะรุนแรงขนาดไหน อันนี้น่าคิดตามจริงๆครับ แล้วเรื่องราวของวิกฤตร้านอาหาร มันมาถึงตอนจุดสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ รัฐบาลจะมีวิธีการอะไรคนละครึ่งหรือเปล่า หรือว่ายังไงจะช่วยเหลือคนตัวเล็กๆให้ลืมตาอ้าปากได้ หรือว่ารัฐบาลแม่งไม่สน เพราะว่าตอนนี้มัวแต่แก้ไขปัญหาครองอำนาจกันต่อไปอย่างเดียว แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างกับเรื่องนี้ยังไง มาแลกเปลี่ยนกันครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการสลัดเนา